ตอนนี้ผมอยู่ที่บางปูเซ็นเตอร์นะครับตรงข้ามตลาดสดนิคมบางปูนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องของเรานี้อยู่ที่นี่ครับนั่นก็คือร้านไก่ทอดนะครับที่มีมากกว่าความอร่อยเพราะว่าแม่ค้าเนี่ยแซ่บมากๆแซ่บยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไก่ทอดนางยักษ์ที่นี่แน่ๆเลย เจ๊จ๋าไก่ทอดไหนจ้า
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
อ๋อไก่ละจ้า
หน้าหนูยังไม่เสร็จเลยค่ะ
<laughs> ต้องให้พร้อมก่อน
เดี๋ยวพร้อมก่อนค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมมาใหม่จ้ะ
ค่ะ
ครับ
นางยักษ์ที่เห็นอยู่นี่ครับไม่ใช่นางพันธุรัตน์หรือนางผีเสื้อสมุทรที่หลุดออกมาจากในวรรณคดีนะครับแต่นี่คือคุณจุ๊บเจ้าของร้านไก่ทอดนางยักษ์ที่มีเอกลักษณ์ในการขายไก่ทอดที่สะดุดตาไม่เหมือนใครแต่งหน้าแต่งตัวเป็นนางยักษ์แบบจัดเต็มถึงทั้งเครื่องเรื่องของร่างยักษ์นี่ก็ได้เลยทีเดียวครับซึ่งก็ดึงดูดลูกค้าไม่น้อยเลยทีเดียวครับขายอยู่ตรงข้ามตลาดสดนิคมบางปูใกล้ๆกับบางปูเซ็นเตอร์สังเกตไม่ยากครับมีอยู่ร้านเดียวเนี่ยแหละซึ่งมีนางยักษ์นี่จะยืนทอดไก่อยู่แบบนี้ทุกวันครับซึ่งถ้าผ่านมาแล้วไม่ซื้อเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะโดนนางยักษ์จับกินหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> ล้อเล่นครับ คุณจุ๊บก็เป็นยักษ์ใจดีนะครับเนี่ย
ค่ะ
ทำไมถึงต้องแต่งตัวเป็นนางยักษ์จัดเต็มแน่นขนาดนี้ฮะ
ก็อดีตนะคะก็เคยแต่งเป็นแฟนซีค่ะแล้วก็มาแต่งเป็นลิเก แล้วก็มีเพื่อนเนี่ยมาเปลี่ยนคอนเทนต์ให้ก็คือบอกว่าบุคลิกเรารูปร่างลักษณะเราเนี่ยแต่งสวยไม่เกิด
ครับ ครับ
เพราะว่ารูปร่างเราใหญ่เขาก็เลยเปลี่ยนคอนเทนต์ว่าเธอจะต้องเป็นไก่ทอดนางยักษ์เพื่อนเลยก็มาขอถ่ายลง YouTube คราวนี้ว่า
ครับ
ได้วิวเยอะได้อะไรก็เลยดังจากจุดนั้นก็เลยเปลี่ยนใจว่าเปลี่ยนเป็นยักษ์เลย
ก็เลยเป็นยักษ์มาตลอด
เป็นยักษ์มาตลอด
แล้วมียักษ์อะไรบ้างครับ
ก็มีเบญจกายมีพันธุรัตน์แล้วก็เปลี่ยนไปตามเทศกาลด้วย
อืม ครับ
เป็นยักษ์แฟนซียักษ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เปลี่ยนไม่ให้ซ้ำเลย
แล้วเห็นมีกระบองมีแบบ
ค่ะ
มีอะไรหน้ากากยักษ์ด้วย
อ๋อ อันนี้ก็เป็นพ็อปของยักษ์ค่ะ อันนี้ก็จะสั่งทำหมดเลยนะคะ
สั่งทำ
พี่ๆกรมศิลป์แล้วก็พี่ๆช่างศิลป์นะก็จะทำให้ค่ะ ก็จะมีหลายลักษณะหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็มีหน้ากากยักษ์จะมีลายกระหนกมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มีหลายแบบเหมือนกันค่ะ
เห็นเป็นร้านเล็กๆแบบนี้ครับแต่ขายดีไม่ใช่เล่นนะครับซึ่งจากเดิมนี่ที่ยังไม่แต่งตัวเป็นนางยักษ์ก็ขายได้วันละแค่30กิโลกรัมแต่พอสร้างจุดขายกลายเป็นร่างยักษ์นี่โอ้โหกลับขายดีได้วันละประมาณ 150 กิโลครับคือเพิ่มมาถึง 5 เท่าเลยทีเดียวรายได้ก็หลักหมื่นต่อวันขายดิบขายดีจนตอนนี้มีถึง3สาขาก็เพราะว่าลีลาการทอดไก่ไม่ธรรมดาผสมกับรสชาติที่ทีเด็ดนัวครบเครื่องเรื่องไก่ทอดจริงๆ
ของทางร้านเราเนี่ยก็คือเป็นไก่ทอดสูตรพริกแกง
ขายไก่ทอด อ่า
จะมีความเผ็ดนิดๆนะคะแต่ว่ามีความหลากหลาย
ครับ
แล้วก็ตอบโจทย์ได้หลายประเภท
อ่า
มีทั้งปีกมีทั้งน่องมีปีกบนมีสะโพกมีอกไก่น่องติดสะโพกใหญ่มีเนื้อล้วนมีตูดไก่มีครบค่ะ
อ่า ครับ งั้นผมขอลองชิมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอ้ อร่อยมาก
เอกลักษณ์ของไก่ทอดนางยักษ์คือเนื้อแน่นอร่อยเผ็ดแซ่บกำลังดีครับทอดแบบกรอบนอกฉ่ำในซึ่งใครได้ชิมนี่รับรองต้องติดใจอย่างแน่นอนซึ่งแต่ก่อนครับคุณจุ๊บนี่จะมาขายไก่ทอดนี่เธอเคยเป็นครูมาก่อนเป็นทั้งนักดนตรีไทยแถมยังเคยเล่นลิเกมาด้วยแม่ก็ลองไปดูลีลาการร้องรำเรียกลูกค้าของนางยักษ์ตนนี้กันสักหน่อยครับว่าจะหวานหวานเสน่ห์เรียกลูกค้าได้ขนาดไหน
หนูเป็นนางแบบโฆษณาบอกกับนายนาที่มาชมดูตั้งแต่เท้าจดผมส่วนสัตว์เหมาะสมเหลือที่หนูเป็นนางแบบโฆษณาของอาหารหมาเพชรดีกรี
มีนางยักษ์มีนางผีเสื้อสมุทรแล้วแม่มันยังไม่ครบรสครับเพราะยังขาดพระเอกนะสิครับ <laughs> ซึ่งวันนี้ครับจะเป็นใครไปไม่ได้ก็ต้องคุณกายเท่านั้นแหละครับที่จะต้องแปลงกลายเป็นพระอภัยมณีมาช่วยนางยักษ์ขายไก่ทอดซะหน่อยอ่ะไปดูพระอภัยกับนางผีเสื้อสมุทรแบบฉบับไทยทึ่งช่วยกันทำมาหากิน <laughs> ขอให้เฮงๆปังๆขายไก่ทอดอยู่ด้วยกันไปตลอดรอดฝั่งแล้วกันนะครับ <laughs> ดูไปดูมาก็เข้าขากันดีนะครับเนี่ย
ไก่ทอดไหมจ้า อร่อยนะ
เลือกได้นะคะไก่ทอดค่ะ
อร่อยนะ เนี่ยมาซื้อบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยอยู่ค่ะ 2-3 รอบแล้วค่ะ
2-3 รอบติดใจอะไรตรงไหนของร้านนี้ฮะ
ไก่กรอบดีค่ะ
ไก่กรอบ
ข้าวเหนียวนิ่มรสชาติกลมกล่อมค่ะ
เรามากินร้านนี้บ่อยไหมครับ
เพิ่งเคยมากินครั้งแรก
ครั้งแรกเลยเป็นไงบ้างเห็นแม่ค้าแต่งตัวอย่างนี้
อยากลองค่ะ
อยากลองแต่งเหมือนแม่ค้า อ๋ออยากลองกิน เอาฮะเดี๋ยวเรามาดูเคล็ดลับความอร่อยของร้านไก่ทอดนางยักษ์นะครับ
ก็คือการแล่ไก่ค่ะ ใช่ถ้าเป็นน่องไก่นะคะ ก็จะผ่าเห็นกระดูกเลยจะทำให้ทอดง่ายแล้วก็ความร้อนเข้าถึง แล้วก็สุกง่ายอันนี้ก็เป็นสูตรของทางร้านนะคะก็คือสูตรพริกแกงนะคะเป็นเครื่องพริกแกงไทยเป็นเครื่องทอดมันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาปรุงแล้วไก่ที่เราหมักเอาไว้เนี่ยเราหมักเอาไว้ข้ามคืน
ครับผม แต่งตัวเยอะขนาดนี้เนี่ยมีอุปสรรคไหมครับในการแบบขายไก่
ก็มีอุปสรรคหลายอย่างนะคะ เกี่ยวกับ พ็อป นางยักษ์เนี่ยค่ะ ก็คืออย่างวิกเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็คือเขาหนักประมาณกิโล2กิโล เพราะว่าเป็นวิกทำเองใช่ค่ะ
2 กิโล วิกทำเอง
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นวิกสั่งทำเนี่ยก็อยู่ประมาณ 6,000 อะไรเงี้ย ซึ่งเราไม่มีงบประมาณขนาดนั้นนะคะ
อ่าฮะ
เราก็เลยใช้วิกลิเกเก่าๆอ่ะเอามาต่อเองมันก็เลยมีความหนักมาก
ครับ
แล้วคราวนี้เราเวลาเราขายหรือเวลาเราทอดเนี่ย อุปสรรคก็คือจะชนเหล็กที่ร้านเนี่ยค่ะ ก็คือ
พวกเหล็ก
ใช่ แล้วผมเราก็จะ เขาเรียกอะไรมากระชากผมอย่างเงี้ยก็จะเจ็บ
ครับ
แล้วก็2ก็คือเรื่องชุดนี่ก็เป็นอุปสรรคนะครับ แรก ๆก็ใส่ไม่ค่อยถูกอะค่ะ
ครับ
ก็มีโดนไฟโดนความร้อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกคนครับอย่างที่เราคุยกับพี่จุ๊บนะครับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับกับการแต่งตัวแบบนี้แล้วเพื่อมาขายไก่ทอดนะครับแต่ก็สร้างแบบสีสันให้กับลูกค้าได้ดีนะฮะแล้วมีหลายสาขาด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
พี่จุ๊บครับไหนฝากหน่อยครับว่าถ้าอยากเจอพี่จุ๊บเนี่ยต้องไปเจอได้ที่ไหนครับ
ก็สาขาแรกนะคะ ที่หมู่บ้านเศรษฐกิจเขตบางแคนะคะ สาขาที่2 ตลาดกินวิวหน้าบิ๊กซีพระราม2นะคะ และสาขานี้นะคะ บางปูเซ็นเตอร์นะคะ มาพบกับนางยักษ์ที่นี่นะคะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะ
ครับผม ครับผมถ้าใครอยากลองนะครับก็มาได้ตามที่พี่จุ๊บบอกเลยนะครับผมและนี่เลยครับไก่ทอดอร่อยแม่ค้าเด็ดนะฮะสุดยอดแห่งไก่ทอดไก่ทอดนางยักษ์ร้านเด็ดสุดว้าว